ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับนี่คือครัวคุณต๋อยและช่วงนี้จะสอนทำอาหารมันมีอาหารอยู่หลายๆชนิดนะที่ว่าเราเคยไปกินที่ร้านอาหารเราบอกอร่อยจริงๆ
ครับ ใช่ครับ
ครับ
แต่เวลาเอามาทำเองแล้วมันไม่อร่อย
ฮะ
มันมีเหตุผลง่ายๆนิดนึงนะเวลาที่ผมไปเห็นอาหารบางประเภทที่จะเสนอในวันนี้นะฮะ มันไฟต้องแรงอ่ะ
ครับ
ผมพูดตรงๆมันต้องไฟแรงไม่ใช่ไฟคนทำนะ
อ่า
ไฟที่จะปรุง
ชาชาชา
ใช่ครับ
เพราะว่าผมเห็นหน้าเขาแล้วเขาทำท่าจะพูดแล้วว่าโอ้ผมเป็นคนไฟแรงอะไรทำนองนั้นนะฮะ
อย่างเงี้ย มันต้องไฟแรงๆแล้วมันชาชาชาอย่างเงี้ย
ใช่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 ต้องชาเ
เออใช่ถูกต้องหมดถูก
ต้องชา
พราะฉะนั้นถ้าเกิดจะต้องชาจะต้องผัดชาไฟมันต้องเป็นยังไงวันนี้เราเลยไปร้านหนึ่งมา
ต้องหมด ใช่
ครับ
ร้านนี้ชื่อร้านหัวปลาช่องนนทรี
ครับ
โอ้ใครๆก็รู้จัก
โอ้โหใครไม่รู้จักหัวปลาช่องนนทรีถ้าเป็นคนกินหัวปลานะฮะก็แปลก
ครับ
โอ้โห
แล้วล่ะ
นะฮะ
ร้านนี้
แต่วันนี้ก็จะมาสอนทำอีกอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อไปที่ร้านนอกจากหัวปลาที่กินแล้วก็คือต้องกินเอ็นหอยผัดชา
โอ้
เอ็นหอยผัดชามันเป็นอย่างไรและต้องทำอย่างไรให้มันอร่อยวันนี้ทางร้านได้ส่งคุณปริชาติลิมรัตนาการลูกเจ้าของร้านมาเองเลยขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณปริชาติครับ
ครับ
มา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะหนู
สวัสดีค่ะ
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 คุณปริชาติเนี่ยเป็นลูกเจ้าของร้านเลยนะครับคุณปริชาติเนี่ยจริงๆแล้วศึกษาเนี่ยจริงๆในเมืองไทยเนี่ยจบอัสสัมก่อนจากอัสสัมเสร็จไปต่อที่
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์นะครับจบนิวซีแลนด์ปริญญาตรีแล้วก็ไปต่อปริญญาโทที่ออสเตรเลีย
ครับ ครับ ครับ
ครับ
หลังจากนั้นไปต่อปริญญาเอกที่วัด
เออไม่ครับ
ยัง
หยุดแค่
พักก่อน
อ๋อยังฮะ
ปริญญาโทที่
คุณพ่อ
นึกว่าจะไปต่อปริญญาเอก
ออสเตรเลีย
ไม่
ที่วัดมหาธาตุนะฮะ
นี่
พ่อบอกว่า
ปริญญาเอกพ่อ
หัวปลาเนี่ยต้องใช้ปริญญาแล้วครับกลับมาเถอะกลับมาเถอะ
แล้วก็กลับไปอยู่เมืองไทย
ไม่คือ
ค่ะ
อัสสัมชัญ
ใช่
ปริญญาตรีที่
นิวซีแลนด์
นิวซีแลนด์
ปริญญาโท
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ปริญญาใจมีเรื่องครับผม
อ๋อ ต้องจบโรงเรียนพี่โกติแล้วค่ะ
ไอ้
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
บ้า บ้าบ้า จริงๆวันนี้เราจะมาสอนทำเอ็นหอยผัดชานี่ก็มันไปเขาด้วย
นานๆจะได้
อย่า
นิดนึงนิดนึง
น้องหยอกน้องหยอกน้องหยอก
ฮะ
นิดนึงค่ะ
นานๆจะได้มาเล่นกับตลก
นี่เธอหยอกมันเอาจริงนะ เธอเล่นนะมันเอาจริงนะจะบอกให้ฮะเรื่องนี้ไม่
ไม่อ่าน
ไม่อะไร
มีพลาด
ไม่ว่า
เอาละฮะเรามาดูพร้อมๆกันเลยครับเอ็นหอยผัดชาค่ะ
ครับ
ครับ
เชิญค่ะ นี่คือเครื่องปรุงทั้งหมดของมันนะครับ
มาโอ้
ใช่ค่ะ
ครับ
เราจะเริ่มต้นจาก การที่
จุดไฟลงน้ำมันพืชค่ะ
ต้องร้อนล่ะ
น้ำมันพืชลงไปในกระทะนะครับ
ร้านจะใช้น้ำมันพืชใช่ค่ะ พอเริ่มร้อนนิดนึงก็พริกสดค่ะพริก
อ่ะ
นี่
สดตำกับกระเทียมตำลงพร้อมกันค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
พริกสดกับกระเทียมตำลงพร้อมกัน
ค่ะพร้อมกันแล้วอันนี้คือเครื่องละเอียดค่ะก็จะเป็นรากผักชีพริกไทยกระเทียมพวกเนี้ยค่ะ
ครับ
โขลก
ซึ่งโขลกมาเรียบร้อยแล้ว
แล้วโขลกเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใส่ลงไปผัด
ใช่ค่ะผัดด้วยไฟ
เอาไปผัดให้มันจนหอมไหม
หอมค่ะผัด
ผัดด้วยไฟยังไง
แรงนิดนึงแต่อย่าเพิ่งแรงมากจนกว่าจะใส่เอ็นหอย
แรงนิดหนึ่ง จนกว่าจะใส่เอ็นหอย
ใช่ค่ะเอ็นหอยเนี่ยต้องเป็นเอ็นหอยสดค่ะตัวมันจะใหญ่
ครับ อืม
ใสๆกรุบๆนิ่มๆหวานค่ะเราก็
อ๋อนี่ไงเพิ่มไฟแล้ว
นี่
เพิ่มไฟพอเพิ่มไฟปุ๊บก็น้ำสต๊อกนี่แล้วแต่ใส่ไม่ใส่ก็ได้ตามความต้องการถ้าเข้มข้นหน่อยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วก็คลุกค่ะเปิดไฟแรงเลยค่ะ
ครับ ครับ ตอนนี้ไฟแรงแจ๋เลยนะฮะ
ใช่ ผัดเลยค่ะพอเริ่มสุกก็ใส่พวกพริกไทยอ่อนเม็ดพริกไทยแล้วก็กระชายค่ะ
ใส่พริกไทยอ่อนกับกระชายลงไป
เวลา ใช่ค่ะ เวลาเม็ดพริกไทยอ่อนเนี่ยเราใส่เราจะเด็ดก้านทิ้งเพราะว่าเวลาเราเคี้ยวทุกคำเนี่ยจะมีเม็ดพริกไทยกับกระชายได้ใช่เพราะบางทีคนจะเขี่ยออกถ้าเป็นก้านใช่ไหมคะ
อ๋อให้ติดเม็ดพริกไทยไปด้วย
ใช่ใช่
แล้วใส่น้ำปลาค่ะกับน้ำตาลปรุงง่าย
ปรุงรสด้วยน้ำปลาและน้ำตาลเท่านั้น
แค่นั้นเท่านั้นค่ะใช่แล้วก็คลุกเปิดไฟแรงนิดนึงแล้วก็คลุกค่ะ
อืม
จนแห้งติดกระทะนิดนึงค่ะแล้วก็
อืม
จะจบด้วยใบโหระพา
อืม
พอใส่ใบโหระพาเสร็จปุ๊บปิดไฟค่ะคลุกแล้วก็ขึ้นจานเลย
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเอ็นหอยผัดชาครับ
เรียบร้อยใช่
ง่ายไหมเนี่ย
ง่ายมาก
เดี๋ยวนะ มันเร็วแบบ เร็วมากอ่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นขั้นตอนการทำมันจึงเร็วมากแต่ผมต้องขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมทราบซะก่อนว่าในการทำเมนูนี้สิ่งสำคัญที่สุดซึ่งเป็นหัวใจของมันก็คือตัวเอ็นหอย
ใช่ค่ะ
เอ็นหอย
ถูกต้อง
ครับ
เวลาที่ซื้อต้องไปซื้อที่ไหนครับ
สั่งมาส่งจากชลบุรีเลยค่ะ
ใช่ตอนนี้
อันนี้เป็นหอยอะไรครับหนูไม่รู้จัก
เป็นหอยจอบค่ะ
ทำไมมันใหญ่ยังอะ
อ๋อหอยจอบนี่มันจะมีเฉพาะเอ็นใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ครับมันมีทั้งตัวแต่เราเอาเนื้อทิ้งหมดเลย
มันมีเนื้อค่ะเป็นทั้งตัว
ตัวทิ้งเลยเหรอ
จริงครับ
ตัวทิ้งค่ะ
เรากินแต่เอ็น
กินแต่เอ็น
ชาวบ้านชอบบอกว่า
เนี่ยท่านผู้ชมจริงๆมันนะคือเอาไว้ติดฝาสองอันนั่นแหละ
ใช่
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 เป็นตัว
ค่ะ
เราแคะออก
ต่อกันนี่
แล้วชาวบ้านชอบ
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านชอบบอกว่า
บอกว่า
ชาวบ้านชอบบอกว่ามันเป็นเหมือนหอยแมงภู่คือถ้ารสชาติตรงตัวมันนะคือคล้ายๆหอยแมงภู่ค่ะแต่ว่าเราไม่ทานกัน
อืม ครับ
คนไม่นิยมทาน
คนไม่นิยมทาน
เรานิยมเป็น
คนก็
ใช้
เอ็นเลย
จึงได้เอาตัวออกไปแล้วกลายเป็นเหลือแต่แค่
เอ็น
เอ็นอย่างเดียว
เอ็น
เอ็นอย่างนี้อย่างเดียว
อย่างเดียว
เนี่ยน้องๆม.6 ต้องดูเยอะๆนะครับ
ใช่ถ้านี่เป็นเอ็นสด
ต้องเอ็น
ต้องเอ็น
ต้องเอ็นนะ
ต้องเอ็นไม่ใช่นั่นเอ็นทาน
นะครับผม
อ๋อ
นะนี่คือเอ็นหอยจอบ
ครับผม
ถ้าผู้ชมดูนะของแบบมีคุณภาพมันใหญ่ขนาดนี้จริงๆมันใหญ่และหนา
มันดึบดับมากเลยอะ
ถ้าเป็นของสดมันจะเป็นสีใสๆออกส้มๆนิดๆแต่ถ้าเป็นของฟิตเนี่ยที่ร้านจะไม่ใช้เพราะว่ามันจะขาวมันโดนกัดมาแล้วแล้วมันจะบางๆ
อ๋อ
แล้วเพราะว่ามันโดนไปหั่นไงคะอย่างเงี้ยบางเจ้าหั่นซอยแล้วก็ค่อยเก็บฟิตอย่าง
อ๋อ
ฮะ
นี้ไงคะ
แต่ว่าอย่างนี้ของเรานี่สดๆเลย
สดค่ะ
สดๆเลย
โหกินดึบดับงี้นะ
นะครับ ฉะนั้นนี่ก็อย่างแรกก่อนท่านต้องหาเอ็นหอยอย่างนี้ให้ได้ก่อน
ครับ
เรียกว่าเอ็นหอยจอบถามว่าซื้อได้ที่ไหนชลบุรีมีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามุดไม่ชลบุรีตลาด ใหญ่ๆตลาดของทะเลใหญ่ๆต้องสั่งเขาล่วงหน้าก็จะได้
ครับ
ผมว่า
ได้ค่ะแต่ค่อนข้างยากนิดนึงค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าเอ็นหอยตัวนี้คือตัวหนึ่งอ่ะมันมีแค่ชิ้นเดียว
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้น
แล้วมันมีเอ็นหอยอะไรเหรอครับตัวมี3อันอ่ะ
โอ้ยคุณอาใจเย็นสิครับ
เฮ้ย อันนี้มันมี
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณอาใจเย็น
ปัญหา
อาครับ
มันมีอะไร
คุณอา
อาครับ
อะไรอ่ะ
น้องก็พูดดีๆเขาพูดดีๆกับเขาสิครับอา
โอ้
เดี๋ยวนะ มันเป็นอันหนึ่งมันมีอันเดียวใช่ไหมใช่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 
ใช่
เอ๊ะแล้วคุณไตแล้วอา
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยครับผม
โอ้โห
อ่ะ แล้วไงฮะแค่ยังไงก็อันเดียว
คือ
แล้วมันหายาก
จุดเด่นของ
หายาก
มันหาย
มันคือหา
ไงหา
าก
ยาก
ยาก
ใช่ค่ะ
คือ มันต้องตัวใหญ่มากไหมครับใหญ่มากขนาดไหนถึงจะใช้ได้
อัน ก็นี่ไงก็ขนาดนี้ละจ้ะ
คือขนาดที่เราใช้เนี่ยคือเพราะว่าเขาจะดำตอนกลางคืนแล้วมาส่งตอนเช้าเพราะฉะนั้นมัน
อ๋อ
อืม
จะค่อนข้างสดแล้วมันจะตัวใหญ่คือจริงๆตัวหนึ่งหอยธรรมชาติค่ะตัวหนึ่งคือน่าจะได้สองชิ้นอันนี้คือหั่นมาแล้วเป็นสองชิ้น
อันนี้หอยธรรมชาติเลยเหรอครับ โอ้ อ๋อหมายถึงว่าหั่นตรงกลางได้สองชิ้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
มันส่วนใหญ่มันจะมีอยู่ใน
เดี๋ยวสิครับหยุดสิครับหยุดสิครับหยุดหยุด
เอ
มันอยู่เป็นน้ำทะเลลึกหรือน้ำทะเลตื้นพอจะ
อ
น้ำทะเล
ทราบไหมฮะ
ลึกค่ะน้ำทะเลลึก
เป็นน้ำลึก
น้ำทะเลลึก
ทีนี้วัตถุดิบตัวนี้เอ็นหอยเราเข้าใจแล้วทีนี้มาถึงพวกพริกไทยถูกไหมครับคุณโก้คุณ
อ่า อ่า
เดี๋ยว
อ่า
โก้เลยยังเหรอครับผม
ยังข้องใจอยู่ตรงหอยอยู่ครับผม
อ่า
คือ มัน
จะมาวนเวียนอะไรอยู่กับหอยอ่ะ
อยาก ไม่ใช่อยากรู้ว่า
เออ อยากรู้
มันเริ่มกินได้แต่ตัวขนาดไหนคือหรือว่ามันเป็นแบบเท่าหอยแมงภู่กินได้เลยหรือต้องรอใหญ่ขนาดนี้
เออ
ต้องรอใหญ่ค่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าช่วงอย่างเงี้ยมันจะเป็นฤดูบางช่วงฤดูก็จะขาดก็บอกได้
อืม อ่า อ่า
คือจะต้องแจ้งลูกค้าเลยค่ะลูกค้าที่ร้านจะค่อนข้างเข้าใจว่าบางตัวเนี่ยเพราะเราใช้ของสดมันจะเป็นฤดูใช่ค่ะ
ฮะ
อ๋อ
ไม่ช่วยทำงานเลยเหรอครับ
อย่างช่วงเนี้ยจะมี
ทำไมคุณไม่ช่วยกันทำงานเลยอ่ะ
ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากนะฮะนี่ก็เพลินเลยนะ
อ่ะ
เพลินเลยนะแหมตอบ
แขกรับเชิญ
แขกรับเชิญ
ใหญ่เลยเรื่องหอยด้วยหอยนี่
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา
ท่านผู้ชมครับก่อนอื่นเราได้หอยมาเรียบร้อยแล้วอย่างที่บอกต้องเป็นเอ็นหอยจอบเมนูนี้นะฮะมันถึงจะอร่อยสำคัญที่สุดคือความสดของมันที่ตามมาตรงนี้เมื่อสักครู่นี้ที่เราไม่ได้เห็นจริงๆแล้วเครื่องที่ใส่ลงไปตรงนี้เครื่องที่เราตำแหลกไว้
ครับ
ตำแหลกแล้ว
ก็คือ
โขลกละเอียดแล้ว
พริกไทยครับ
พริกไทย
พริกไทยขาวราก
รากผักชี
รากผักชีแล้วก็
ผักชี กระเทียมไทย
กระเทียมไทยอันนี้โขลกไว้เลยนะโขลกไว้เสร็จเรียบร้อยก่อนเตรียมไว้ก่อนอันนี้หั่นไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่คือกระชาย
ค่ะ ค่ะ
กระชาย
กระชาย
นะฮะ
เลือกกระชายแก่นิดนึงค่ะเพราะอ่อนมันกินไม่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อ่า
แหม
ต้องแก่นิดนึง
ผมกำลังจะบอกว่ากระชายอย่าเลือกกระชายแก่นะต้องกระชายอ่อนเพราะว่าให้โก้เข้าไปปลูกต่อก่อน
แล้วพอปลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมาส่งร้านเขา มันเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีที่ดี
สัมพันธ์ทำไมตรี แต่ว่าถ้าเกิดว่าโก้ไม่ได้ปลูกก็เอากระชายแก่หน่อยนะฮะเพราะถ้า
ค่ะ
เดี๋ยว
อ่อนน้ำจะเยอะเกินไปครับ
บ้านผมก็ปลูกกระชายได้ไม่เห็นส่งกระชายมาหาผมแล้วผมจะได้ไปส่ง
ของคุณปลูกโหระพารอก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอก่อน
โอเค
รอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวผมรอโหระพา
กระชายที่เอามากระชายแก่หน่อยนะครับแล้วก็อย่างที่พูดนะครับเม็ดพริกไทยเขาเอาก้าน
เฉพาะเม็ด
เขาเม็ด
ออกเลยนะครับ
ครับ
รูดก้านออกเลย
ส่วนการปรุงรสจริงๆนั้นนี่แทบจะเป็นเมนูเดียวที่เคยเห็นด้วยซ้ำไปว่าใส่แค่
แปลก น้ำปลากับน้ำตาล
น้ำปลากับน้ำตาล
อ้าวไปเครื่องปรุงรสแล้วเหรอครับ
ใช่ครับมันอย่างอื่น
แล้วโหระพาล่ะ
โหระพาผมยังไม่ได้ปลูก
ทีหลัง
อ๋อเหรอ
อ๋อ
โหระพายังไม่ได้ใส่
อ๋อโอเคโหระพา
เครื่องปรุงรส ปกติที่อื่นเขาจะต้องใส่ซอสปรุงรส
อ่าใช่
ใช่
นะฮะที่นี่ไม่ใส่
ค่ะ
อ๋อโอเค
ครับ
รสชาติจึงดิบสุดๆนั่นคือผัดชา
ครับ
มันเร็ว
น้ำมันลงกระทะเสร็จเรียบร้อยเอาเครื่องนี้ลงเครื่องนี้เขาผัดเลยนะครับอย่างรวดเร็วพอเปิดไฟร้อนฟุบขึ้นมาเต็มไอ้หอยนี่เขาต้องคลุกทันทีเลยนะครับคลุกไป
เอาหอยลง
ฮะ
คลุกมาถ้ามันแห้งเกินไปเขาเติมน้ำสต๊อกว่าเติมน้ำสต๊อกเสร็จเรียบร้อยปั๊บเขาปรุงรสเลยครับ
ครับ อืม
น้ำตาล น้ำปลาพอคลุกอีก2ทีเขาใส่
ครับ อ๋อ
โอ้โห
โหระพา
โหระพา
ตาแก่แล้วตาแก่
ใส่โหระพาปั๊บผมเอาโหระพาไปปลูกปั๊บพอมันโต
โหระพา โหระพาบ้านหนูเยอะเลยครับอาจริง
จริงเปล่า แล้วใบใหญ่ไหม
โอ้ใบขนาดนี้ใบโหระพาบ้านหนูใบใหญ่เลย
โอ้โห โหระพา ใบขนาดนี้หนูต้องการรับโหระพาใบขนาดนี้ไหม
ไม่เป็นไรค่ะเล็กๆชอบค่ะชอบเล็ก
อ๋อ
เฮ้ยที่บ้านโหระพา
อด เดี๋ยว
ที่บ้านโหเราไปขนาดไหน
ใบเล็กหรือใหญ่
ใบใหญ่กว่านี้เลยครับผม
เฮ้ยก็ชอบเล็ก
อดเลยเขาชอบ
อ๋อตัว
ๆ
เล็กๆ
เล็กๆ
เออ
เจ๋งแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ใส่ตรงนั้นนั่นคือรสชาติเรามาลองดูกันนะฮะว่าเป็น
ฮะ
อ่ะมา
ๆค่ะ
ไงนะครับขออนุญาตนะครับ
เชิญค่ะ เอาเลยค่ะ
อ่ะเชิญ
ขออนุญาตเชิญ
เชิญค่ะ
นะเชิญ
อยู่นี่นะ
นะ
ค่ะ
นี่ฮะผมก็จะหอยมาอย่างนี้นะฮะ
อ่ะคุณ
ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะฮะ โอ้โหผมชอบความเหนียวมากนะฮะ
โอ้โหแล้วนี่ติดมา
คือถ้าผัดสุกเกินไปมันจะแข็ง
ใช่ใช่ไม่ได้
แล้วพอมันเย็นแล้วมันก็จะแข็งด้วยนิดมันจะเหนียวด้วยค่ะ
ใช่ใช่
อันนี้นิ่มเลย
เป็นไงครับพี่ไต
รสชาติคุณสุดๆเอาคุณลองทานดูสิ
เดี๋ยวผมให้น้องชายผมลองดูก่อนเป็นไงนี่ถึงขั้นร้องอือแล้ว
เอา เจอพริกไทยเจอพริกไทยเจอพริกไทย
รสชาติเข้มข้นมากหอ
จัดไหมคะ
เดี๋ยวผม
ขอบคุณค่ะ
มมาก
ไม่น่าเชื่อนะครับคุณผู้ชมว่า
น้ำตาลน้ำปลา
แค่น้ำปลากับน้ำตาล มันทำให้อร่อยขนาดนี้
โหอร่อยมาก ตอนแรกเดาว่าน่าจะออกเค็ม
นี่ใช้กันจริงเหรอฮะ
ปรากฏไม่ได้มากคุณผู้ชมแล้ว
อะไรนะคะ
ใช้กันจริงเหรอ
ก็ตัวเอ็นหอยมัน
ใช่แค่นี้จริงๆค่ะ
ไม่
ที่ร้านใช้แค่นี้
ยุบยับเข้าไปเลยอ่ะ
เก่งมากหนู
ค่ะ
ผมว่าความหอมมันมาจากหอยเอ็นหอยความหอมมาจากเอ็นหอยไม่ต้องไปใส่น้ำมันหอยไม่ต้องอะไรเลย
ใช่
ใช่
เอ็นหอย
จริงๆท่านผู้ชมไปบอกคุณพ่อได้เลยนะ
ค่ะ
บอกว่าจะไปขอเร็วๆนี้ ไปขอสูตร
อ๋อ
ไปขอว่า
ไป
ขอตูดไปขอตูด
สูตรทำอะไรยังไงหนูมายืนตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยกลับมา
หนูจะไปประเจิดประเจ้ออยู่ตรงนั้นนานนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยว
อะมา
ฮะ
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวอะไร
ป่ามีอะไร
อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับผมบอกให้เลยว่าน้ำตาลน้ำปลาและก็การปรุงรสเฉพาะเมนูนี้การผัดฉ่าเมนูนี้ง่ายมากแต่อร่อยจริง
ง่ายมาก
ใช่
ครับ
ๆท่านลองไปทำดูแล้วท่านจะพบกับความจริงว่ามันอร่อยจริงมีอีกวิธีหนึ่งที่ท่านจะดูตอนที่ท่านผัด ตอนที่ท่านเอาเอ็นหอยลงไปผัดนะครับเอ็นหอยเนี่ยถ้าท่านดูดีๆตอนผัดเนี่ยมันจะมีเหมือนเหลือบสายลุ้งอยู่เหมือนสีลุ้งอยู่
ครับ
ถามว่ามันจะสุกตอนไหนสีลุ้งมันหาย พอเริ่มเหลือบสีลุ้งมันหายเอาขึ้นได้เลยครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว
เชื่อผม
เมื่อกี้ผมชิมแล้วมีรส
ใช่ไหม
ใช่ลูกค้าบางท่านจะบอกว่าน้องยังผัดไม่สุกเลยนะผัดมาใหม่แต่จริงๆอ่ะมันสุกแล้วใช่แต่มันใสใช่เพราะมันสด
มันสุกแล้ว ใช่มันใสไม่เป็นไรแต่เหลือบสีลุ้งว่ามันหายเมื่อไหร่นั่นแหละใช้ได้แล้ว
เดี๋ยว
นะครับ
มันมีรสชาติแปลกขึ้นมามันหวานมากเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
หวานยังไงเหรอ
มันหวานใช่ไหม
คือมันหวานแบบหวานเลยหวานไปหมดทั้งโลกเลยครับ
หวาน
เนี่ย
หวาน
ตอนเนี้ย
หวานอะไรมันหวานอะไร
มันหวานจับใจมากเลยครับผม
คืออยากจะบอกกันว่า
เขาหวานจับใจแล้ว
ถ้า
นายท่า
ไม่
หมดมีไหม
จะลำบากว่ะ
หนูไม่ได้อะไรเลยอาแต่ว่าหนูจะบอกให้เฉยว่าถ้าสมมติว่าใครอยากจะชิม
ไม่ได้อะไร เออ
ไปนี่เลยร้านหัวปลาช่องนนทรี
ครับผม
แล้วไง
ไปไม่ถูกใช่ไหม
อ่า
มาหาหนู
คือนี่ดูให้ดีดูให้ดีดูดีเจอทางยูเทิร์นเรายูเทิร์นกลับเสร็จปุ๊บเราเลี้ยวซ้าย
เออ
โอเคครับวันนี้ต้องขอขอบคุณร้านหัวปลาช่องนนทรีขอขอบคุณคุณปริชาติขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมมาโดยตลอดคงจะต้องลาท่านไปก่อนแล้วนะฮะวันนี้คงไม่มีอะไรจะดีไปกว่านี้แล้วนะฮะสวัสดีครับ
ไม่ถูกไม่ถูก
แทนโกเซ็กมีทั้งหมด4ชิ้นนะครับ
เฮ้ยออกเป็นแผ่นเลย
เหมาะสำหรับคนที่จะไปอะไรนะ
ไม่ไหวมึงไม่ไหวมึง 2,990 บาทเอาไปเลย10 ชุดฟรี มะลิกล้วยปิ้งครับ
มันจะมีความแบบเค็มๆหน่อย
นี่เห็นไหมปุดๆเลยนี่แล้วมันจะซึมเข้าไปนะ ถ้ากินร้อนๆลงจากเตาอร่อยมาก
บ้าเลยบ้าเลย